จากสถานการณ์ปัจจุบันในการทำธุรกิจอาจจะมีการแข่งขันมากมาย หลายคนอาจจะมีความร้อนรุ่มอยู่ในใจ วันนี้เรามีธรรมะดับร้อนจากพระอาจารย์ววชิรเมธีมาฝาก เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นมีความสุขแล้วก็คลายร้อนมุ่งสู่ความสำเร็จต่อไปได้ ข้อหนึ่งก็คือทำตัวง่ายๆ อย่าเป็นคนเรื่องมาก ใช้ชีวิตให้มีเงื่อนไขน้อยที่สุด อย่าผูกมัดตัวเองกับเงื่อนไขใดๆ ปล่อยวางให้มากที่สุด และสร้างพลังบวกให้มากที่สุด ข้อ 2 ทำใจร่มๆ ทำใจเย็นๆ เมื่อมีใครมากระตุ้น ให้ควบคุมความโกรธให้ได้ และที่สำคัญนะคะ ผ่อนคลายความคิดต่างๆ ให้เป็นกลางอยู่เสมอ balance ทุกอย่างจะทำให้เรานั้นมีความสุข ข้อ 3 ค่ะ มองโลกกลมๆว่ามีแต่ธรรมะ เมื่อเกิดอะไรขึ้นให้หยิบธรรมะขึ้นมาทันที และมองทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีและแง่บวกเสมอ นี่แหละค่ะ ธรรมะดับร้อนจากพระอาจารย์ววชิรเมธี ฝากเอาไว้เพื่อเตือนสติให้เรานั้นมีพลังและก็มีพลังบวกมากที่สุดค่ะ
ความฉลาดทางอารมณ์คือเวลาความโลภเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นความอิจฉาเกิดขึ้นแทนที่เราจะตกเป็นทาสของมันเราก็จะบริหารจัดการมันให้มันอยู่ในขอบเขต นี่แหละเขาเรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์ นั้นสมาธิภาวนาเนี่ยมันให้ทั้ง emotional quotient แล้วตอนนี้เขาค้นพบว่ามันมี LQ ด้วยนะ loving quotient คนฝึกสมาธิภาวนาเป็นคนใจเย็น แล้วก็ไม่ตัดสินใครเห็นอกเห็นใจคนอื่น นี่คือข้อดีของสมาธิภาวนา ยิ่งกว่านั้นเราจะมีปัญญาตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ตกเป็นทาสของความคิด